มาถึงคอนเทนต์ที่ผมอยากนำเสนอมากที่สุดนะครับ นับตั้งแต่อัปเดตเลยนะ แต่ว่าไปติดคิวทำคอนเทนต์อื่นๆที่สำคัญก่อน ก็คือกิจกรรมปิกนิกหรรษาของคุกกี้รสซากุระนะครับ ก็น่าคุ้นคุ้นตากันนะครับ กิจกรรมเนี้ยก็คืออันเดียวกับที่เป็นกระดานต๊อกนั่นแหละที่ใช้ลูกเต๋าในการทอย แล้วก็หาทรัพยากรต่างๆ ซึ่งณเวลาเนี้ยก็ดำเนินมาเป็นระยะเวลาประมาณ หก วันนะครับ ก็เกือบเกือบเจ็ดวัน คือเกือบหนึ่งสัปดาห์ โดยกิจกรรมนี้มันมีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็คือ สี่ สัปดาห์นะครับ เท่ากับว่าผมดำเนินมาถึง หนึ่ง ใน สี่ แล้ว ก็ดีแล้วจะได้มานำเสนอให้ดูว่า ผมสามารถเก็บทรัพยากรจากเกมจากกิจกรรมนี้ได้เยอะขนาดไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะ ตัวลูกเต๋าที่ใช้ในการทอยกิจกรรมนี้หาได้หลักๆจากตรงไหนบ้างนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น mission นะครับ เป็น mission ทำซ้ำทั้งหมดนะ พอทำครบก็จะได้ลูกเต๋าตัวนี้นะครับ ตามจำนวนที่มันระบุ ประกอบไปด้วยใช้เยลลี่ stamina นะครับ ก็คือเยลลี่เนื้อนะในการลุยผ่านด่านต่างๆนะครับ ทุกร้อยอันเนี่ยจะได้ สิบ ลูกเต๋าอ่ะวันหนึ่งเฉลี่ย ถ้าเกิดแบบรีปกตินะ ก็ประมาณวันละ สี่ร้อย stamina ก็ สี่สิบ นะครับ ถัดมาจะเป็นรับรางวัลจากต้นแห่งความหวัง อันนี้ก็คือได้รับรางวัลที่เป็นกล่องในการส่งบ้านนกอ่ะทุก สิบ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ วันหนึ่งจะได้แค่ สาม รอบนะครับ ก็คูณไปนะครับ สามคูณยี่สิบ เป็น หกสิบ แล้วนะ ถัดมาจะเป็นส่งรถไฟเยลลี่หมีออกไปนะครับ ทุก สอง ครั้งเนี่ยจะได้ ยี่สิบอ่าเราจะมีอยู่ สาม รถไฟนะครับ เฉลี่ยว่าถ้าเกิดเราส่งไปแล้วมันจะกลับมาภายใน หก ชั่วโมง ซึ่งเป็นค่าประมาณ max สุดเนี่ย หก ชั่วโมง หารต่อวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สี่ รอบ สี่ รอบคูณ สาม รถไฟเท่ากับ สิบสอง รถไฟนะ เอา สิบสอง รถไฟมาหาร สอง เท่ากับ หก ครั้ง เอา หก ไปคูณ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ต่อวันนะที่เป็นไปได้ แล้วก็จะเป็นส่งเรือการค้านะครับ ทางทะเลทูแกนฟุตตี้นะต่อ หนึ่ง ครั้งเรามี สอง ลำวันหนึ่งส่งได้ครั้งเดียวนะ สอง ลำก็จะเป็น หกสิบ ลูกเต๋า อันนี้คือหลักๆที่เราทำได้แบบมันจะมีค่า max ของมันอยู่เป็นอะไรที่เราไม่สามารถทำเกินได้ ถ้าไม่ได้ขยันจริงนอกจากไอ้ตัวส่งรถไฟที่เราสามารถใช้ตัว mileage ไปแลกนาฬิกาแล้วก็เลขมันได้นะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก แล้วก็รวมถึง stamina นะ ก็เอาเพชรกดมาได้แต่ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะ ถ้าเกิดค่า max สุดแต่ละวันก็จะเป็น สี่สิบ นะครับ บวกกับอันนี้จะเป็น หกสิบ หนึ่งร้อยละ หนึ่งร้อย รถไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ส่งตัวเรือนะจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ หกสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบ อันนี้คือตัวที่เราทำได้ต่อวันประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวที่ผมสามารถปั๊มลูกเต๋าได้แบบไม่จำกัดนะครับ ขึ้นอยู่กับความพยายามก็คือชนะ Kingdom Arena สิบ ครั้งเนี่ยจะได้ สามสิบ ลูกเต๋า อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจนถึงวันเนี้ย หก วันนะครับ ผมเก็บจากตัวที่เป็น Arena ไปเท่าไหร่นะ โดยสามารถดูได้จากคะแนนขยันของศึกชิงธง Arena นั่นเองนะ ผมก็ตีอันเนี้ยไปชนะของบ้านอื่นไปทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ ถ้าคิดว่าผมตีบ้านเดียวกันด้วย ก็จะชนะรวมๆแล้วก็คืออ่ะประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน เนี่ยไปหาจำนวนธงคือ เจ็ดสิบ เท่ากับว่าผมตีชนะไปรวมๆนะครับ สี่ร้อย ครั้ง ซึ่ง สี่ร้อย ครั้งเนี่ยมามาหารจำนวน สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้ สี่สิบ สี่สิบ ไปคูณลูกเต๋าจำนวน สามสิบ เท่ากับว่าผมหาไปแล้วนะครับ ตอนนี้จากการตีชนะ Kingdom Arena คือ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งปริมาณนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเทียบเท่ากับประมาณเราต้องเล่นทุกอย่างเนี่ยประมาณกี่วันนะ สี่ถึงห้า วันนะ ซึ่งจริงๆมันสามารถปั๊มได้อีกนะ ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆมีเพชร จริงๆผมก็ใช้เพชรตัวแลกตั๋ว Arena ทุกวันนะ แบบเต็ม max เลยก็คือ ห้า ครั้ง แปดร้อย เพชรเนี่ยทุกวัน แล้วก็บางทีถ้าเกิดมันโผล่มาในที่ เป็นร้านเรือนะครับ ในร้านหอยอ่ะที่มีให้แลกผมก็จะแลกหมด แล้วก็จะมีในร้าน Arena ที่จะมีมาให้แลกนะครับ ทุก สาม วันเนี่ยมี สิบห้า ให้ สิบห้า ซึ่งก็การที่คุณเล่น Arena บ่อยๆ ก็จะได้แต้มเหรียญ Arena ไปแลกนะครับ พวกนี้ผมแบบจัดเต็มที่นะในช่วงเวลาระยะเวลาที่มีกิจกรรมตัวเนี้ย เพราะมันคุ้มจริงๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันได้อะไรบ้าง อ้อลืมบอกไปตรงนี้ เมื่อเพื่อนๆเล่นตัวกิจกรรมตัวเนี้ยเข้าเส้นชัยไปตามจำนวนครั้งก็จะได้รางวัลพวกนี้เสริมไปอีกนะครับหนึ่งครั้ง สาม ครั้งจนถึง ยี่สิบ ครั้งนะครับ ของรางวัลก็ดีพอสมควรนะ โดยเฉพาะมี ผลึกสุ่มตัวแคปไซซินด้วยนะ แล้วก็ลูกบาศก์ที่ค่อนข้างจะจำกัด พวกอื่นๆก็ พิมพ์ แล้วก็เพชรพวกนี้นะครับ สำหรับตัวเนี่ยกระดานก็ อย่างที่บอกว่าคุ้นคุ้นกันอยู่แล้วนะ กับตัวที่เป็นกระดานต็อกนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นอะไรเจ้าตัวกระต่ายดวงจันทร์มาเดิน อันนี้แค่เปลี่ยนเป็นธีมซากุระ แต่ทุกอย่างเหมือนเดิม ก็จะมีหอยลูกเต๋า หนึ่งถึงหก แต้มนะครับ ก็จะมีของรางวัลเนี่ย เพราะบางอย่างก็ไม่สำคัญนะ แต่ว่าก็จะมีพวกที่น่าสนใจนะครับ อ่า อย่างเช่นอะไรอ่ะ อ่านี่ก่อน อันนี้จะเป็นกระเป๋าปิกนิก ซึ่งมันจะไปสะสมให้กล่องทางด้านขวาเนี่ยให้ครบ แปด อัน เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะ แล้วก็จะมีพอสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะมีเพชร มีชิ้นส่วนสองประกายใช้สำหรับพับรูปปั้นนะครับ พวกตั๋ว พวกนี้ในตารางปกติก็คือมีประมาณนี้ แล้วก็รูปบาศก์ มันก็เยอะหรอก แต่ว่ารางวัลที่ใหญ่จริงๆคืออยู่ที่ตรงนี้นะ พอเพื่อนๆเข้าเส้นชัยอ่ะ พอไต่ไปถึง หกสิบ เนี่ย เพื่อนๆจะมีของรางวัลที่เปิดกล่องซึ่งสุ่มได้ใช้ดีทุกอันนะ อันล่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้หน่อยอย่างตัวนี้ ชิ้นส่วนจิตวิญญาณ epic อ่ะ legendary นี่ก็ดีนะ เพราะว่าหายาก แล้วก็ตั๋วซูม มีสำหรับพับลูกปั้น มีพิมพ์ตัดทั้งสองแบบ เพชร ลูกบาศก์ แล้วก็อันนี้ อันนี้ที่อยากหายากสุดๆน่าจะเป็นที่สุ่มแคปไซซินนะครับ แล้วก็มีผลึก ไอ้ชิ้นเศษชิ้นส่วนของแคปไซซินด้วยนะครับ พวกนี้มีโอกาสได้ยาก แต่ว่าเราก็เน้นตัวลูกเต๋าให้เยอะๆ เพื่อมาสุ่มบ่อยๆ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ตรงนี้นะโบนัสสุ่มทั่วไป คือเวลาเราตกไอ้เครื่องหมาย question mark ตัวเนี้ย ก็จะมีการสุ่มตัวนี้ ของเรามันไม่ดีมากหรอก เพราะว่ามันมีโอกาสตกได้บ่อยกว่า ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ระดับสูง ผลึกน้ำตาล นะครับ พวกของแบบจุกจิกทั่วไปพวกนี้หาได้ไม่ยาก แต่ว่าระดับบนๆก็จะมีที่ดีพวกหอยนะ มีชิ้นส่วนแสงประกาย แล้วก็เพชร สุ่มตั๋ว แล้วก็ลูกบาศก์พวกนี้มีดีเช่นกันนะครับ หลักๆคือพยายามไม่ถึงเส้นชัยบ่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวมาเดินให้ดูกันสักกี่รอบนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูของเวลากล่องด้านขวานะครับ ครบ แปด ชิ้น เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับ อ่ะ อันดับแรกเดินให้ถึงเส้นชัยก่อน อ่ะ มีกิมมิคอีกอย่างนะ เวลาเดินปกติมันจะเดินช้าๆแบบเนี้ย จะเดินช้าๆแบบนี้นะ แต่เราสามารถเร่งมันได้นะครับด้วยการกดรัวๆแบบนี้ จะวิ่งเร็วๆแบบนี้นะครับทำให้ สามารถเคลียร์ตัวลูกเต๋าได้ง่ายขึ้น อ่าอันนี้คือรางวัลเส้นชัยอ่าได้ชิ้นส่วนสายประกายไป buff up buff ตัวรูปปั้นนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้นะครับ อ่าครบแล้ว ทีนี้มันจะเปลี่ยนเป็นกระดานนี้นะครับกระดานนี้แหละคือกระดานที่ดีมากๆนะเพื่อนๆดูของรางวัลนะถ้ามาถึงเราจะได้ตั๋วไอ้ตัวที่เป็นลูกเต๋านะครับฟรีแปดครั้งก็จะมีของระหว่างทางตามลำดับนะจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็คือดีขึ้นเรื่อยๆนะแสงประกายเพชรลูกบาศก์ อ่าไปจนถึงที่สุ่มแคปไซซินตัว สุ่มแคปไซซินเนี่ยที่สำคัญนะครับเพราะว่าถือว่าหายากมีพิมพ์ตัดให้ตอนแรกๆจะน้อยอยู่นะ แต่พอยิ่งขึ้นชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเห็นไหมอันนี้เป็น ตัวพิมพ์ตัดสองและเพชรก็เพิ่มขึ้นเป็นหลักร้อยที่สุ่มแคปไซซินนะครับ แล้วก็พอไปถึงสองชั้นบนสุดเนี่ยจะได้เยอะมากๆนะอย่างลูกบาศก์สองร้อยเพชรสองร้อยพิมพ์ตัดสี่ แล้วก็ที่สุ่มถึงร้อยแล้วก็ถ้าไปถึงเส้นชัยที่สี่สิบแปดเนี่ยซึ่งบอกเลยว่าถือว่ายากนะเพราะว่าคุณต้องติดขึ้นบันไดตัวเนี้ยให้บ่อยๆหรือว่าสุ่ม ทอยเต๋าได้แปด ทั้งหกรอบนะครับถึงจะไปได้ไปได้ถึงจุดบนสุดที่เป็นเศษแคปไซซินหนึ่งอันนะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันเราได้อะไรประมาณไหนกันนะครับกระดานนี้สำคัญนะ ได้แล้วที่สุ่มแคปไซซินเพราะว่าเนี่ยของรางวัลมันเยอะจริงๆพูดง่ายคือเป็นโบนัสที่คุ้มค่ามากๆนะครับ โอเคสุ่มให้หมดก่อนอันนี้ก็เหมือนกันนะเล็งได้อ่าที่สุ่มแคปไซซิน อ่าได้เพชรนะครับ ได้ชิ้นส่วนแสงประกาย อ่านี่ขึ้นบันไดนะครับ ได้พิมพ์ตัด ได้พิมพ์ตัดนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายได้พิมพ์ตัดอ่าไม่ถึงเส้นชัยแต่ไม่เป็นไรได้ของเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวสุ่มให้ไปวิ่งไปจนถึงเส้นชัยสักรอบนะครับ ของระหว่างทางก็ของจิปาถะที่แบบใช้ได้เยอะแยะแหละอย่างพวกลูกกวาดก็สำคัญนะเอาไปอัพ หาได้เพชร นี่ผมก็เก็บดองมาประมาณ สองสาม วันแล้วที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ทอยลูกเต๋านะครับอ่าได้ตัวตัวสมบัติอีก เป็นพันเลยก็พยายามเร่งๆเล่นนะครับ อ่าได้ตอนนี้อีกแล้ว อ่า ไปถึงเส้นชัยสักรอบแล้วพอก่อนนะ อ่าลูกเต๋าโบนัสระหว่างทางก็จะได้ลูกเต๋าฟรีแบบนี้ ไอ้ส่วนชิ้นส่วนหอยก็ได้ไปแลกร้านหอยอ่าบางทีตกลงมาข้างล่างไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย อ่านี่ กล่องสุ่มทั่วไปนะครับก็ไม่ดีมากแต่ว่าถ้าเกิดได้ของระดับบนๆก็โอเค ถือเป็นกิจกรรมที่ใช้ในการเก็บทรัพยากรได้ดีมากๆนะ โดยเฉพาะลูกบาศก์เนี่ยถือว่าหายากลองลองจากที่สุ่มแคปไซซินเลยอ่าถึงเส้นชัยอีกรอบนึงนะครับอันนี้ได้เป็น อ่าได้เพชรห้าร้อยนะครับถือว่าโอเค ก็ได้ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไป ทอยเองหลังนอกรอบนะ แล้วก็ได้รางวัลตัวนี้เพิ่มมา ยังไงเพื่อนๆก็ตั้งใจเล่นกิจกรรมนี้นะครับ โดยเฉพาะที่เป็น arena นะ ยิ่งชนะมากเท่าไหร่ก็ได้เต๋ามาสุมาทอยเยอะอย่างเงี้ย ก็จะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นอีก อย่างผมเองเนี่ยมีตัวเพชรเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาทุ่มกับกิจกรรมนี้แลกตั๋วให้หมดเลยนะ ถือว่าคุ้มนะครับ ใช้เพชรวันละแปดร้อย แต่มีโอกาสได้เพชรพิมพ์ตัด แล้วก็ ที่สุ่มแคปไซซินกับตัวลูกป่าที่หายากๆนะครับ ในร้าน arena เองนะครับ ก็จะมีตั๋ว arena มาให้แลกไปใช้เช่นกัน และในร้านหอยบางทีก็จะมาปรากฏนะครับ ตรงขวาล่างเนี่ยเป็นตั๋วให้เราแลกทั้งหมดนะครับ ห้า ครั้งเช่นกัน ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะ ตอนที่ผมสุ่มตู้กาวิยามันน่ะ ตอนแรกไอ้ตัวที่เป็นพิมพ์ตัดอ่ะทั้งสองแบบนะครับของผมเป็นศูนย์และแล้วก็เพชรอ่ะร่วงลงไปถึงประมาณ สองแสนเก้าหมื่น อ่ะตีว่า สามแสน ต้นๆแล้วกัน อ่ะนี่คือระยะเวลา หก วันนะครับ ที่ผมหาทรัพยากรตรงนี้มาก็จะได้พิมพ์ตัดทั้งสองแบบนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าและ ในขณะที่ตัวเพชรถ้าเกิดตัดตัวที่เป็นเพิ่งได้รางวัลจากศึกผู้พิทักษ์ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับระหว่างทางอ่ะตีว่าลบไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่ากับว่าผมหาเพชรได้ประมาณ สองหมื่น นะ ทั้งหมดเนี่ยแค่หนึ่งในสี่นะครับ ถ้าเกิดคูณสี่ไปอ่ะจนหมดระยะเวลากิจกรรมอ่ะผมน่าจะหาได้พิมพ์ตัดได้ทั้งสองแบบนะ ได้ประมาณ หนึ่งร้อย กว่า แล้วก็เพชรอ่ะน่าจะได้เกือบเกือบแสนนะครับ น่าเสียดายว่ากิจกรรมรอบเนี้ยมันจะขาดตัวที่เป็นในการปั๊มของการส่งบ้านนกอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นการส่งบ้านนกรู้สึกว่าจำนวนประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งมั้งจะได้ลูกเต๋า แต่คราวนี้จะเปลี่ยนเป็นการได้รับรางวัลแทนแค่จำกัดแค่ สาม ครั้งต่อวัน ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นกระดานล็อกอ่ะผมสามารถปั๊มตัวนี้ได้เยอะมากนะ แต่สงสัยเดฟจะมีสายสืบมาดูตัวที่คลิปกระดานต๊อกของผมคราวก่อนนะ ซึ่งตอนสมัยกระดานต๊อกอ่ะผมทำได้น่าจะประมาณ สองร้อย พิมพ์ตัดกับเกือบเกือบ สองแสน เพชรอ่ะจากการส่งบ้านนกแบบ คุ้มค่าที่สุดนะครับ แต่ว่าเนี้ยพอเขาตัดออกไปจะเหลือแค่ arena ก็เลยน่าจะจำกัดอยู่แค่นี้แหละ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ